ในเดือนพฤษภาคมนะจะมีทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสและดาวราหูที่โคจรย้ายนะคะเป็นดาวที่สำคัญของชาวมังกรนะเนื่องจากเป็นทั้งดาวตัวตนและเรื่องเงินด้วยนะคะย้ายแล้วเป็นอย่างไรกับภาพรวมไปอัปเดตกันได้ท่านใดที่ลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15มกราคมถึง14กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวใหญ่นะคะก็มาย้ายพร้อมๆกันนะส่งผลกับเรื่องราวชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากเมื่อดาวย้ายภพเรือนนะคะความหมายในแต่ละภพเรือนก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะสำหรับชาวมังกรนะจะมีดาวเสาร์ดาวประจำตัวที่ย้ายวันที่19พฤษภาคมนะคะ ดาวราหูเป็นดาวการเงินย้ายวันที่5นะคะและดาวพฤหัสย้ายวันที่13นะเรียกว่าในช่วงพฤษภาคมเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวหลายๆดวงพร้อมๆกันนะคะสำหรับชาวมังกรนะเริ่มแรกก็คือพูดถึงราหูนะคะที่จะย้ายวันที่5นะคะพฤษภาคมนะราหูเป็นดาวเรื่องเงินของชาวมังกรนะโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะเรียกว่ากลับเข้าสู่ภพเรือนของตนเองนะคะมีกำลังเสถียรเป็นเกษตราธิบดีและพ่วงตำแหน่งราหูค้นทรัพย์มาด้วยนะคะสำหรับชาวมังกรดาวราหูก็เป็นดาวเรื่องเงินนะที่จะอยู่ไป1ปีครึ่งนะคะส่งผลในความเสถียรก็คือกำลังของดวงดาวเสถียรมั่นคงสม่ำเสมอทำให้ชาวมังกรถือว่า ก่อเกิดแหล่งรายได้ขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นจังหวะหยิบจับทำกำไรนะคะช่องทางเก็บเล็กผสมน้อยการได้เงินจากส่วนต่างเปอร์เซ็นต์นะคะเรื่องราวทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดนะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการเงินโดยสม่ำเสมอนะคะ เป็นเรื่องราวทางการดัดแปลงพลิกแพลงการหาเงินนะก็อาจจะมีมากขึ้นด้วยนะหากอยากได้เงินเยอะเงินมากนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้อง ปรับตัวมากด้วยเช่นกันเนื่องจากราหูก็เป็นดาวธาตุลมนะสิ่งใดที่มาไวไปไวนะคะเรื่องราวทางกระแสการปรับเปลี่ยนดัดแปลงทางการหาเงินนะก็เกิดขึ้นกับชีวิตชาวมังกรนะคะ ราหูตรงนี้นะคะถือว่าเป็นราหูที่ได้มาตรฐานค้นทรัพย์นะก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการลงทุนของชาวมังกรนะถือว่าในช่วงพฤษภาคมไป1ปีครึ่งนะคะอาจเป็นช่วงที่มีโปรเจกต์โครงการที่จะใช้เงินนะไม่ว่าจะเรื่องตั้งหลักตั้งฐานนะคะเรื่องราวทางการก่อร่างสร้างตัวการลงทุนที่เป็นลักษณะเงินหมุนเวียนมากขึ้นนะคะโดยดาวราหูจะดึงเงินเข้ามาให้ชาวมังกรหมุนนะแล้วก็จะเงินอยู่ไม่ค่อยนิ่งก็คือหมุนไปหมุนกลับอยู่กับเรื่องการเงินนะโดยเป็นช่วงที่ชาวมังกรก็อาจจะได้หยิบจับรับเงินก้อนเกี่ยวสัมพันธ์กับเงินมากเงินเยอะเป็นพิเศษนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะมีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับดาวประจำตัวนะคะเป็นดาวเสาร์โคจรย้าย19พฤษภาคมเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะเรียกว่าภพเรือนเพื่อนสังคมแวดวงนะคะเรียกว่าภพเรือนสหัชชะนะเป็นความหมายเรื่องราวทางสังคมนะโดยเจ้าเรือน ภพเรือนสหัชชะนี้คือดาวพฤหัสนะคะการที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสและดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในภพเรือนอรินะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมที่จะเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสก็จะย้ายด้วยเช่นกันและเข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอุปสรรคเรื่องปัญหานะดังนั้นชาวมังกรที่ทำงานกลุ่มทีมหมู่คณะนะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ คนเก่าๆเดิมๆก็อาจจะมีจังหวะเปลี่ยนแปลงจบลงโยกย้ายต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะ อาจหมายถึงการเกี่ยวข้องสัมพันธ์แบกรับภาระอันเนื่องมาจากพี่น้องก็ได้เหมือนกันนะถือว่าเป็นช่วงปีที่บางทีไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาระคนอื่นๆนะคะการทำงานกลุ่มทีมหมู่คณะก็อาจจะปรับตัวเยอะนะมีบางอย่างที่ต้องอึดอัดฝืนใจนะหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างทำให้เปลี่ยนทางสังคมไปเลยก็ได้นะคะ ชาวมังกรนะคะอาจมีเรื่องราวของการทำงานในเชิงส่วนตัวมากขึ้นได้ด้วยนะเช่น หยิบจับทำบางสิ่งที่เป็นเรื่องราวเฉพาะตัวนะคะโครงการโปรเจกต์บางอย่างที่กำลังซุ่มทำกำลังมองอยู่ก็อาจจะได้ลงมือทำในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะบางอย่างเนี่ยมีลักษณะการปลีกตัวจากสังคมนะบางทีเป็นเรื่องปลีกวิเวกเดินทางนะคะหรือว่าทุ่มเทโฟกัสศึกษาในเชิงค้นคว้าวิจัยก็ได้หรือเรากำลังหมกมุ่นทุ่มเทกับบางอย่างก็ส่งผลให้ชาวมังกรก็อาจจะมีเรื่องของภารกิจชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ บางท่านชีวิตผันตัวเข้าสู่งานเบื้องหลังมากขึ้นนะคะเป็นลักษณะเรื่องของการวางแผนการแก้ไขปัญหาสลับซับซ้อนนะหรือว่า งานการที่ไม่ค่อยได้พบปะเจอผู้คนก็เป็นได้เหมือนกันส่งผลให้เป็นเชิงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมชีวิตประจำวันเรื่องราวรอบตัวนะคะ สำหรับที่ผ่านมานะคะดาวมฤตยูของชาวมังกรอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเลข5นะคะก็ย้ายภพเรือนนะพอดาวพฤหัสย้ายออกก็จะเหลือดาวมฤตยูดวงเดียวนะคะอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะก็คือเป็นเรื่องราวทางการลงทุนนะเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลงทุนระยะสั้นลูกหลานบริวารนะคะเป็นความหมายเชิงรวมนะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนะคะถือว่ายังเป็นความผันผวนนะบางทีเป็นช่วงเวลาที่ชาวมังกรนะคะก็จะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อบุตรหลานนะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการมีหน้าที่อุปการะส่งเสียบางอย่างนะคะเรื่องราวทางความสนใจเกี่ยวข้องกับเรื่องลงทุนระยะสั้นทำกำไรต่อยอดการเงินเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะถือว่าก็ยังมีโชคฟลุกๆได้อยู่เนื่องจากดาวมฤตยูดวงนี้นะคะยังคงอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนลาภะของชาวมังกรไปอีกหลายปีนะคะสำหรับดาวที่อยู่ในภพเรือนนะคะที่ถือว่าเป็นเรื่องเหนื่อยๆก็คือดาวพฤหัสนะทำให้เรื่องราวทางการเรียนการศึกษาของชาวมังกรนะคะที่สนใจเรียนต่อนะหรือเกี่ยวข้องกับแวดวงให้ความรู้ต่างๆถือว่าต้องเหนื่อยขึ้นนะคะใครที่จะเรียนต่อศึกษาอยู่นะถือว่าต้องใส่ความพยายามเพิ่มเข้าไปนะคะเรื่องราวของดาวพฤหัสนะคะก็คือเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆนะที่ต้องทำงานใช้ชีวิตด้วยความระวังนะบางทีก็จะเป็นเรื่องผิดกฎเกณฑ์กฎระเบียบโดยไม่คาดคิดนะคะเรื่องราวทางภารกิจส่งเสียทางการศึกษา อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวมังกรได้ เป็นช่วงที่การร่วมมือร่วมหุ้นลงทุนนะต้องระวังนะเนื่องจากเพื่อนสังคมนะคะจะเข้าสู่จุดที่ไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่ดังนั้นบางทีเป็นหนี้สินจากเรื่องคนอื่นนะคะภาระเดือดร้อนมาจากคนใกล้ตัวนะหรือการคบหาบางทีไปเจอคนไม่ค่อยดีก็ทำให้บางทีเดือดร้อนรำคาญใจอึดอัดมาจากเรื่องราวของคนอื่นๆรอบตัวนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะจะมีดาวราหูนะคะที่เป็นเกษตรเสถียรนะก็หาเงินได้เรื่อยๆนะคะอย่างไรก็ตามจะทำให้เรามีลักษณะการใจใหญ่ขึ้นนะไม่ว่าจะกล้าลงทุนกล้าใช้เงินนะคะหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินก้อนใหญ่ได้บางทีก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนนะอยากทำให้มันเป็นเชิงระยะยาวมั่นคงถือว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้วิจารณญาณใช้สติมากๆเนื่องจากมุมทิศทางของดวงดาวมันเปลี่ยนไปจากเมื่อปี67แล้วนะดังนั้นชาวมังกรจะใช้เงินใหญ่เงินเยอะใดๆนะคะก็ดูสภาพแวดล้อมให้ดีนะคะ เป็นช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะที่เรื่องการคบหาคนค่อนข้างส่งผลนะถ้าคบคนดีมีศักยภาพนำพาไปสู่เรื่องราวที่เป็นเชิงบวกนะก็นำพาชีวิตรุ่งเรืองได้ในขณะเดียวกันหากคบคนที่ไม่ดีไม่โอเคนะก็ทำชีวิตวุ่นวายยุ่งเหยิงเป็นหนี้เป็นสินได้นะคะถือว่าชาวมังกรนะระมัดระวังเรื่องคบหาสังคมต่างๆตั้งแต่ดาวย้ายครั้งใหญ่ในช่วงพฤษภาคมไปนะคะสำหรับดาวราหูนะคะจะอยู่ในภพเรือนการเงินยาวนาน1ปีครึ่งนะคะดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคม2ปีครึ่งและดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนอริ1ปีนะคะถือว่าดวงดาวนะเป็นลักษณะระยะยาวทั้ง3ดวงสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละเดือนนะคะอุปสรรคมากน้อยโชคลาภดีน้อยอย่างไรก็อัปเดตกันได้ในรายเดือนเหมือนเดิมนะคะที่ช่อง Hora59 ให้เป็นข้อมูลภาพรวมคร่าวๆไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวมังกรในจังหวะที่ดาวใหญ่โคจรย้ายเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ